คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องโจโจ้ ถ้าใครไม่อยากโดน spoil ให้ไปหาดูโจโจ้อะไรโง่ยโมชิโมกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาลิงก์คือสตาร์ตัวที่ของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปนี้ยังมีอรรถรสเนี่ยก็อย่าเบิร์เนี่ยกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG หน้า วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Roblox map Abyss World Rewritten นั่นเองนะ อ่านชื่อเกมผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อืมวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Stand ครับ อย่าง Stand Star Platinum นะครับ ไม่ใช่ตัวเฮียนี่นะมันโกดีเอ็กพีเรียนก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องโจโจ้ผมขอแนะนำให้ไปดูก่อนนะ เพราะในคลิปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในภาค สาม สี่ ห้า เลยนะ อืม บางทีมันก็ลาไป สี่ ห้า เลยนะไม่ก็ หก เลยอะเออโอเค ถ้าอยากดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปผมต่อไปนะครับ โอเคเราไปสุ่ม Stand หาเออคุโจโจทาโร่เลยหรือ Stand Star Platinum นะสวัสดีโอคุยาสุโอเค ซื้อลูกศรมาเยอะๆ โอเคมาที่บาทหลวงพุชชี่ของเรานะหน่ากู spoil ไปอีกแล้วหนึ่ง คงไม่รู้หรอกว่าเขาคือใครนะปึ๊บอืม เอา <laughs> ไว้ในไวท์สเน็กเฉยเลยเว้ย Killer Queen เยี่ยม เป็นตัวที่กูอยากได้แต่ไม่เอา <laughs> กูจะมารีวิว Star Platinum โอเค ตัดฉากไปตอนผมได้ Star Platinum เลยแล้วกัน
Two thousand years later.
เออ ได้แล้วได้ Star Platinum แล้วนะเราก็จะมารีวิวพวก skill นะครับ กับ character ว่ามันสวยขนาดไหนนะนี่มันก็จะประมาณนี้แล้วนะอ่าโพธาเออเนี่ยโพธามันก็จะประมาณนี้ ลิขสิทธิ์โอเค นี่ก็คือบทพูดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคือบทพูดมันมีสามประโยคนะ ผู้ใช้ของ Star Platinum ผู้นี้ก็คือคุโจโจทาโร่นะครับ ในตัวเอกของภาค สาม นะ ต้องขอประทานโทษด้วยคือเมื่อกี้ skill E มันไม่มี damage นะ ผมเลยรีตัวเข้ามาใหม่นะโอเค skill E นะครับ โอลาโอลาโอลานะ โอเค การต่อยหมัดรัวๆนั่นเองอืมก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ skill R คือโอล่าคือหมัดต่อยหมัดหนักเออประมาณนั้น โอล่าไม่โดน โอล่าไม่โดนเดียว เออ โดนสักที <laughs> skill R คือการต่อยสองทีนะ โอล่าล่านั่นเองนะดู นี่ก็ประมาณนี้นะ skill H คือ skill ดูดนั่นเองนะ skill ดูดนะ นี่มันคือการดูดอย่างนี้นะ อ่า ไอตอนดูดเนี่ยมันใช้ตอนที่สู้กับ Stand หมอกของป้าเอ็นยานะ อ่า นี่คือการ spoil ภาคสามกูคุณ spoil ภาคสามไปแล้ว ต่อไปคือ skill F นะ คือมันเป็นการที่จับศัตรูไว้แล้วก็ต่อยรัวๆนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะ อ่าดู อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไป skill T คือ Star Finger นะเป็นการยืดนิ้วออกไปนะ แต่ว่าช่วงหลังๆคือจะไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> ใช้ตอนสู้กับ Stand น้ำนะไอสัตว์น้ำสัตว์ปลาฉลามทุกอย่างนึงโอเค ดู ชึบ โอเคมันจะ ปล่อยนิ้วออกไปแล้วก็ปาดคอหอยศัตรูนะ อืม ก็ประมาณนี้ ต่อไป skill V skill V รู้สึกว่าจะไม่มีนะ อ่า skill C คือการกลิ้ง Z คือพุ่งกระโดดนั่นแหละ แล้ว X คือกันนะ X ก็จะกันประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็การต่อยธรรมดาก็ประมาณนี้ นี่ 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 นี่อ่าโอเค ประมาณนี้แหละ เออ
โอเคมีน่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจคลิปผมต่อไปนะครับ โอเคพบกันคลิปหน้าครับไม่สายเยอะนะละ
Star Platinum